เป็นแม่ค้าออนไลน์อยากขายดีทำ3สิ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูหนึ่งสุรภานะคะ ยอดขายอันดับ1แบรนด์ริชเชสของครูรุ้งพิมพ์ภัทราเจ้าแม่กฎแรงดึงดูดนะคะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันนะคะ trick ดีๆ 3 อย่างง่ายๆนะคะ ที่ทำให้แม่ค้าออนไลน์ค่ะ ขายดีง่ายมากค่ะจำไว้เลยนะคะ ถี่ซ้ำบ่อยค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าหลายคนนะคะ มัวแต่เอาแต่นั่งบ่นนะคะ ว่าทำไมยังขายไม่ได้ยังขายไม่ดีพอไปดูหน้าเฟซนะคะ หรือว่าตามสื่อต่างๆ ที่คุณเนี่ยจะทำการขายอะค่ะ ไม่หาสินค้าไม่เจอเลยบนหน้าสื่อของคุณค่ะ คุณไม่เคยโพสต์อะไรเลย แต่คุณรู้ไหมว่ามนุษย์นะคะ จะไม่ตัดสินใจซื้อตั้งแต่เห็นโพสต์ของคุณครั้งแรกนะคะ เขาจะตัดสินใจซื้อนะคะ เมื่อเห็นโพสต์ของคุณประมาณ 8-10 ครั้ง แต่ 8-10 ครั้งนี้นะคะ จะไม่เกิดการเห็นเกิดขึ้นได้ใน 8-10 วันค่ะ คุณอาจจะโพสต์ต่อเนื่อง 21 วัน โพสต์ต่อเนื่อง 30 วัน เพื่อให้นาย A หรือน้อง B หรือคุณ C นะคะ ได้เห็นโพสต์ของคุณนะคะ 8-10 โพสต์ค่ะ จึงจะเกิดการกระตุ้นการตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณค่ะ ดังนั้นนะคะ หน้าที่เราง่ายๆ มีแค่ป้ายยา ป้ายยา ป้ายยา หรือถี่ซ้ำบ่อยค่ะ ฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์คลิปดีๆแบบนี้ออกไปด้วยนะคะ